อ่ะวันนี้นะคะ หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนลายเส้นไปแล้วนะคะ การวาดลายเส้นพื้นฐานไปแล้ว วันนี้นะคะจะเป็นการวาดลายเส้นลายไทยนะคะ วาดลายเส้นลายไทยเนาะครูจะเริ่มด้วยการวาดลายเส้น ตาลายกระจังตาอ้อยตรงนี้แบบนี้ นะคะ ลายกระจังตาอ้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนเราจะวาดลายเส้นแบบนี้ได้ คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยก็จะลำบากเนาะ เราก็เลยจะต้อง นะคะ เราก็เลยจะต้อง ร่างเป็นแบบแปลนเอาไว้ เพื่อให้เราขึ้นเป็นรูปทรงลายกระจังตาอ้อยพื้นฐานได้ง่ายขึ้นนะคะ หนูจะเห็นว่าด้านซ้ายเป็นการวาดตารางเอาไว้ เพื่อให้เราได้กำหนดจุดว่าเราควรจะโค้งอยู่ตรงไหนนะคะ ปลายมันควรจะอยู่จุดตรงไหนเนาะ เพื่อให้รูป ลายเส้นลายไทยกระจังตาอ้อยเนี่ยออกมาสองข้างเท่าๆกัน แล้วก็เป็นลายตามจุดที่เรา mark เอาไว้หรือกำหนดเอาไว้นั่นเองนะคะอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อน วันนี้ครูให้หนูใช้ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้ใช้ไม้บรรทัดแล้วก็มีขนาด นะคะ มีขนาดโดยรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือแปดเซนติเมตรเนาะ นะคะแปดเซนติเมตร หนู จากหนึ่งมาถึงแปดปุ๊บ ล่างไปเลยนะคะอ่ะต่อไปด้านล่างนะคะ แนวตั้งแนวตั้งให้หนู mark ไว้ก่อน อันนี้หนึ่งตรงนี้แปดใช้ดินสอ mark จุดเอาไว้ นะคะอ่ะต่อไปแนวนอนด้านล่าง นะคะ mark เหมือนกัน เพราะทำไมเราถึงต้อง mark รู้ไหมถ้าเราไม่ mark จุดเอาไว้ก่อนแล้วเราวาดเลยบางทีมันอาจจะเบี้ยวนะคะสายตาเราอาจจะเบี้ยวมันสี่เหลี่ยมจัตุรัสอาจจะ เป๋ไปด้านใดด้านหนึ่งเนาะ นะคะ mark ก่อน อ่ะแปด ทีนี้แหละตรงนี้เราจะทำให้เรารู้ว่าเส้นที่เรา mark เท่ากันไหมนะคะอ่ะ จากข้างบนลงมาถึงจุดที่เรา mark เอาไว้แปดไหมถ้าแปดแล้วปุ๊บหนูขีดได้เลย นะคะหนูขีดเส้นลงมาได้เลย แล้วก็โดยรอบให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือทุกด้าน มีเส้นรอบเท่าๆกัน นะคะมีเส้นรอบเท่าๆกันอ่ะพอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องแบ่งเป็นตาราง จะต้องแบ่งเป็นตารางเหมือนตัวอย่างนี้ นะคะ ในตัวอย่างเนี่ยเขาแบ่งเป็นสี่ตารางนะคะเราก็จะแบ่งตามนี้แหละเป็นสี่ เป็นอ่าไม่ใช่สี่ตารางลูกเป็นสี่แถวนะคะเป็นสี่แถว แล้วก็ด้านขวาอีกสี่แถวรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นช่องเล็กๆมันจะได้ทั้งหมดสิบหกช่อง นะคะก่อนอื่นเราจะแบ่งให้ได้สี่ก่อนเพราะฉะนั้นปักกี้นี้เราแบ่งเป็นแปดเซนติเมตรใช่ไหม นะคะเราก็จะมาแบ่ง ออกช่องละสองเซนมันก็จะได้สี่ช่องพอดีเนาะ นะคะดินสอ mark เลยนะคะ สอง สี่ หก แปด จะได้ทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ทุกด้านเลยนะ ทุกด้านเลย อย่าเพิ่งใจร้อนขีดนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนขีดเส้นรีบรีบร้อนไปก่อนนะ ให้หนูมาร์คให้ครบก่อนเนาะ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด นะคะ เสร็จแล้วหนูถึงจะ เอาไม้บรรทัด ขีดลงมา ไม่ต้องแรงมาก เบาๆ นะคะ เบาๆ เป็นเส้นบางๆพอ เป็นเส้นบางๆพอ หรือบางคนถ้าไม่ขีดลงมาเลย บางคนอยากจะให้มันเส้นมันแตกต่างกัน ก็อาจจะทำเป็นเส้นปะก็ได้นะลูก นะคะ ทำเป็นเส้นปะก็ได้ นะคะ ทำเป็นเส้นปะก็ได้ แต่นี่ครูจะให้หนูทำเป็นเส้นทึบ แต่ไม่ต้องลงมือ ไม่ต้องกดดินสอแรงมากนะคะ ไม่ต้องกดดินสอแรงมาก เบาๆ อ่ะ เห็นไหม ได้ครบทั้งหมดแล้ว นะคะ แนว แนวนอนสี่ช่อง แนวตั้งสี่ช่อง รวมทั้งหมดจะมีในนี้สิบหกช่อง อ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาวาดลายเส้นลงนะคะ ก่อนอื่น ดู ดูตัวอย่าง สังเกตเห็นตัวอย่างไหม มันจะมีเส้นปะเล็กมาแบ่งครึ่งกลางอีกหนึ่งช่อง เพื่อเป็นตัว วาดปลายล่างหรือลายหรือลายด้านใน นะคะ ก็คือเขาจะใช้ ถ้าเรานับจากด้านบนเขาจะใช้ช่องที่สาม แล้วแบ่งครึ่ง ถ้าแบ่งครึ่ง คำว่าแบ่งครึ่งตรงนี้ระหว่างช่องมันสองเซนติเมตรใช่ไหม ถ้าแบ่งครึ่งก็คือจะต้องเหลือข้างละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ให้หนูแบ่งครึ่งโดยการใช้เส้นปะก็ได้เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะ แต่ก่อนอื่นหนูจะต้องวัดก่อน อันนี้เราได้สองเซนอยู่ใช่ไหมนะคะ เราก็ต้องวัดหนึ่งเซนติเมตร แล้ว mark เอาไว้ เสร็จแล้ว วางทาบไม้บรรทัดลงไปแล้วก็ ขีดเป็นเส้นปะเพื่อให้เกิดความแตกต่างเนาะ หนูจะได้ไม่งง เป็นปะเล็กๆพอนะคะ อย่าปะใหญ่มากเนาะ ให้มันเป็นเส้นปะออกมา อ่ะ พอเสร็จแล้ว ทีนี้แหละเราจะมาเริ่มกำหนดจุด นะคะ เริ่มกำหนดจุด อันแรกครูแนะนำให้หนูทำด้านในก่อน ด้านในก่อน ด้านในคือลายเล็ก คือลายเล็กอันนี้ นะคะ เราจะทำสามเหลี่ยม อ่า เป็นมุม มุมสามเหลี่ยมด้านในก่อน ก็คือจะเริ่มจากจุดกลาง กลางคือกลางของสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลย จุดศูนย์กลางของสี่เหลี่ยมทั้งหมด ขีดลงมาจนถึง เห็นไหมคะ จนถึงเส้น เส้นที่แบ่ง ช่องสุดท้าย อ่ะ มาทำเลย อันนี้คือกึ่งกลางนะลูกนะคะ แล้วก็ขีดมา ให้มันได้มุม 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 ขอโทษทีเมื่อกี้ครูวางไว้บรรทัดผิดนะคะอ่ะเอาใหม่ ให้มันได้มุมปุ๊บ อ่ะ จากนี้ลงมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องหนามากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการปรับเส้นนะคะหนูวาดบางๆพอ ให้เราพอแค่พอเห็น อ่ะต่อไปเส้นเล็กเสร็จแล้วต่อไปเส้นใหญ่เส้นใหญ่จะเริ่มจากจุดตรงนี้ นะคะ นะคะเริ่มจากจุดตรงนี้ โยงไปหาจุดตรงนี้ จุดตรงนี้คือจุดที่เราแบ่งเอาไว้นะไม่ไม่ถึงตรงนี้นะลูกไม่ใช่ตรงข้างล่างเหมือนเส้นเล็กนะคะคือเส้นกลางที่เราแบ่งเอาไว้ตรงเส้นปะนี่นะ ขีดเบาๆลงมานะคะขีดเบาๆลงมา อ่ะอันนี้ก็ขีดเบาๆลงมา อ่ะพอเราได้เป็นเส้นพื้นฐานเรียบร้อยแล้วพอเราได้เป็นเส้นพื้นฐานเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเราจะเริ่มลงลายและอันนี้นะลายอันนี้นะอย่าสับสนนะคะต่อไปเราจะเริ่มลงลายแล้ว นะคะคำว่าลงลายหมายความว่า ในการที่เราขีดเส้นแบบนี้เอาไว้มันเป็นพื้นฐานเพื่อให้เรารู้ว่าโอเคมันคือปลายของยอดนะคะของยอดนะลายกระจังตาอ้อยนะอันนี้คือยอดเล็กด้านในแต่เวลาถ้าเราวาดจริงๆแล้วมันจะต้องมีความอ่อนช้อยเพื่อให้เกิดความสวยงามของเส้นมีความผิวของเส้นมากยิ่งขึ้นเนาะ นะคะอ่ะ อันดับแรกเราจะวาดวงในก่อนนะหนูดูนะลูก โค้งวงในอันนี้นะคะโค้งวงใน จากปลายลงมานะคะแล้วเราก็จะโค้งตรงช่วงนี้ ช่วงที่โค้งกว้างที่สุดจะอยู่ในช่องสุดท้ายนะคะ นะคะแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายของช่องที่สองกับช่องที่สามแถวสุดท้าย ตรงกลางมันกำหนดเอาไว้แล้วเนาะอ่ะดูนะ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปอ่อนช้อยมันก็ได้นะคะหนู ตีโค้งมันมาก่อนค่อยๆลากเบาๆถ้าเรายังไม่แน่ใจไม่แน่นอนให้ลากเบาๆก่อนแล้วก็ โค้งลงมาปุ๊บ อ่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ค่อยๆล่างลงมาเบาๆลบมุมมันนิดนึงแล้วก็ ไล่ลงมาแล้วก็โค้ง อย่างนี้นะคะสองข้างไล่ลงมาแล้วก็โค้ง ไม่ต้องเน้นดินสอให้ดำมากเนาะไม่ต้องเน้นดินสอให้ดำมากเอาแค่แบบเราล่างๆพอ นะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนูจะเห็นว่าตรงนี้มันยังเป็นเส้นทื่อๆอยู่ เพราะงั้นการจะทำให้เส้นมันอ่อนช้อยอาจจะต้องปรับเส้นตรงนี้นิดหน่อย ให้มัน โค้งรับ นิดหนึ่งนะคะ ปลายอาจจะต้องแหลมขึ้นนิดนึงให้มันโค้งรับ ตรงนี้ถ้าโค้งมากไปเราก็ลบลบเส้นเก่าเราค่อยๆเอายังลบ ในดินสอก็ได้นะลูกลบเส้นเก่าออกนิดนึง นะคะ อย่าให้มันเกินอย่าให้มันเกินขอบ ที่เรากำหนดเอาไว้ อ่าอันนี้คือวงใน วงในเริ่มอ่อนช้อยแล้วจากที่เราเป็นสามเหลี่ยมแบบเมื่อกี้นี้เฉยๆตรงนี้เริ่มอ่อนช้อยขึ้นแล้ว นะคะอ่ะทีนี้วงนอกวงนอกจะยากหน่อยนะคะมันจะมีวิธีหน่อยเนาะ วงนอกหนูดูเลยนะคะลายนอกลายกระจังตาอ้อยเส้นนอกขอบนอกเนี่ยนะ ดูเลยมันจะมีตรงนี้ก่อน เห็นไหมจะมีตรงนี้ ขอบที่ออกมานะคะเป็นเอ่อเป็นลายที่ออกมาคล้ายๆลายกระหนกจะตวัดปลายนิดนึงนะคะให้ดูเป็นเหมือนใบไม้อะค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น ตรงปลายเนี่ยจะอยู่ครึ่งหนึ่งของเส้นปะตรงนี้ จุดเอาไว้เลยจุดเอาไว้เลยคือเส้นหนึ่งของเส้นปะตรงนี้ เนี่ยครึ่งหนึ่งของเส้นที่ เส้นที่หนึ่งอันนี้คือเส้นที่หนึ่งใช่ไหมอันนี้คือเส้นที่สองนะคะมันจะอยู่ครึ่งหนึ่งของเส้นที่สองก็คือตรงช่วงที่มันเป็นรอยตัดพอดี อันนี้คือกำหนดปลายไว้เลย นะคะกำหนดปลายไว้เลย เสร็จแล้วเราจะค่อยๆโค้งมันลงมาโค้งลงมา แล้วก็มาจบลงตรงนี้เส้นสุดท้ายด้านล่าง แต่จะไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะลูกนะเกือบครึ่งนะคะเกือบครึ่ง เดี๋ยวลองวาดดูนะ อ่ะค่อยๆโค้งลงมา ตรงนี้อาจจะต้องปรับเส้นเลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นตรงอยู่บางทีเราอาจจะต้องการโค้งมัน นะคะตรงนี้มันก็จะไล่โค้งมากับ ตรงนี้ก็จะไล่โค้งมากับเส้นขอบ นอกก่อน พอถึงตรงช่องสุดท้ายเราก็จะค่อยๆโค้งมันออก แล้วก็ปุ๊บ นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โค้งมาโค้งมา อ่ะโค้งมาก่อนโค้งรับมากับอันนี้ก่อน ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะลูกยังอยู่ที่เส้นขอบอยู่นะ เสร็จแล้วพอถึงช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายตรงนี้เราค่อยๆตีโค้งเข้า เห็นไหมมันก็จะได้โค้งรับอันนี้กับโค้งรับอันนี้ ทีนี้ การวาด ช่องลายกระหนกที่เป็นขอบอันนี้เป็นเหมือนขอบใบไม้อันนี้นะคะเป็นเหมือนขอบใบไม้อันนี้ ดูดูนะ เส้นที่เราวาดลงมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมาตกอยู่ตรงกลางของเส้นปะที่เราแบ่งช่องที่สามตอนแรกเลยเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละนะคะเส้นปะเส้นที่สามเนี่ย ในช่องที่สามที่เราปะไว้ตอนแรกเลยเนี่ย ลายกระหนกเนี่ยนะคะก็คือขอบกระหนกเนี่ยมันจะลงมาอยู่ตรงเส้นปะพอดีแต่ยังอยู่ในช่องที่แต่ละช่องของมันนะยังอยู่ในแต่ละช่องของมันนะ เราอาจจะ ตวัดปลายให้มันแหลมนิดนึงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ โค้งนิดนึงลูก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน มันอยู่ที่เราบางคนอาจจะตวัดขึ้นไปเยอะเลยบางคนอาจจะตวัดน้อยนะคะ เส้นมันหนาไปหน่อยปรับให้เส้นมันคมกว่านี้นิดนึง อ่ะเห็นไหม นะคะบางคนอาจจะอยากได้เส้นแบบ ตวัดเยอะๆก็คือแล้วแต่แต่อันนี้คือพื้นฐานที่เรา ยังวาดไม่เป็น นะคะ อ่าพอเสร็จแล้ว นะคะพอเสร็จแล้ว ตรงนี้แหละเราก็จะค่อยๆโค้งรับกับตรงนี้เพราะฉะนั้นการโค้งรับมันจะไม่ตรงแบบนี้ลูก ตรงช่วงนี้เราจะค่อยๆโค้งรับมันไป เราจะอาจจะวาดเส้นเพิ่มขึ้นมาแล้วก็โค้งรับกับไอ้ข้างบน เห็นไหมตรงปลายอาจจะตวัดให้มันปลายแหลมนิดนึงนะคะตวัดตวัดให้ปลายแหลมนิดนึง อ่าเนี่ยนะคะโค้งรับกับมันไป แรกๆหนูอาจจะมือสั่นๆหน่อยเพราะว่ามัน นะคะโค้งรับกับมันแล้วก็ลากทับ บางคนเขาอาจจะเอ่อ วาดตรงนี้ให้ ให้มันแอ่นลง นะ นะคะบางคนเขาอาจจะวาดตรงนี้ให้มันแอ่นลงนิดนึง อ่าแล้วก็ ลบเส้นเก่าออก ลบเส้นลบเส้นที่ตรงๆออกนะคะมันเป็นการปรับเส้นเพื่อให้ รูปลายไทยเรามันดูอ่อนช้อยนะคะมากยิ่งขึ้นเนาะ มันดูอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้น อันนี้ครูปรับเส้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวสองข้างมันไม่เท่ากัน เห็นไหมลูกนะคะ เห็นไหมมันจะมี มันจะมีเอ่อตรงนี้ขึ้นมา ถ้าตรงนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังโค้งไม่พอเท่ากับข้างนู้นเราก็อาจจะ ม้วนมันลงไปอีก อาจจะม้วนมันลงไปได้อีก มันอาจจะต้องใช้การปรับแต่งนิดนึงลูก นะแต่ไม่ต้องหนักมือมาก เดี๋ยวลบจนกระดาษขาด นะคะอ่ะ เราก็จะได้ลายกระจังตาอ้อยพื้นฐาน เพราะฉะนั้น เราสามารถแต่งเส้นให้มันแบบโค้งเอ่อแล้วก็รับกับ รูปแบบของเราเวลาเราออกแบบได้เนาะ บางคนอาจจะแบบว่าอยากจะแบบ ให้ปลายมันแหลมๆขึ้นไปเยอะๆ ตวัดขึ้นไปเยอะๆอย่างนี้ก็คือได้ แต่แค่เรารู้หลักพื้นฐานว่าโอเค เราจะต้องเริ่มวาดจากตรงนี้ก่อนนะ เริ่มกำหนดจุดตรงนี้ก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าหลักในการวาด ลายกระหนก เออ หลัก อ่า ขอโทษ หลักในการวาดลายไทยอะลูกนะคะ เส้นลายไทยเนี่ย มันจะต้องเริ่มยังไง แต่ละลายจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนเนาะ แต่ละลายต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน อันไหนที่เป็นเส้นหนาๆ เราก็อาจจะ ใช้ยางลบช่วยนะคะ ใช้ยางลบช่วย แล้วก็ปรับไป ปรับไป นะ อ่ะ บางคนอ่ะตรงนี้อาจจะโค้งเยอะหน่อย บางคนอาจจะโค้งน้อย อย่างเงี้ย ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้คือ การวาดลายไทยพื้นฐานนะคะ เรียกว่าลายกระจังตาอ้อยนะคะ เรียกว่าลายกระจังตาอ้อยเนาะ เดี๋ยว ลายต่อๆไปครูก็จะเป็นวิดีโอในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะ